เดี๋ยวกูเก็บบอสตัวนี้เดี๋ยวกูเข้าขึ้นภูเขาบ้างแล้วกันกูว่า แล้วค่อยกลับมาตีบอสทีหลังก็ได้ <laughs> ค่อยๆไปอะ
ป่าแม่งยางก้าวที่
ค่อยๆไปอะ
เจออะไรวะเนี่ย
อ้าว เจออะไรครับเจออะไรครับ ให้ตังค์ไปเลย
เอามันติดลบอยู่
เดี๋ยวมันไม่มีตังค์
โอ้โหเฮ้ยมันก็โชคดีดิวะ ไม่มีตังค์ให้งั้นเหรองั้นเอานี่ไปใช่ไหมอ๋อไม่ว่าอะไรแต่มา
มาติดขึ้นตั้ง
เย้เค เย้เค
โซ hardcore
เหมือนตอนกู
เอา
เต็มด้วยไอ้สัตว์
นั่นเลยเอารีวิวออก เอายาวเอายาวให้มันแล้วกันเอายาวให้มัน
ยาวยาว
เราเล่นให้มันดีๆนะเว้ย
เออ
ไอ้ป๋ามาจะได้ถามน้องๆได้ไงพวกพี่เล่นดี
ใช่ ใช่น้องแวนจีนนะผมให้จีจีมา2ชิ้นของคุณพ่อสุดเลยแป๊ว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 
เดี๋ยวส่งไปหาเรื่องไอ้ปะโอ้หลบได้
โอ้หลบได้เลยป๋าแม่งโหดว่ะ
หลบได้ ขอบคุณน้องแวนจีนนะผมขอบคุณมากครับผม2ชิ้นขอบคุณมากครับผม
เอานี่อะไรอีกวะเนี่ย
ไม่รู้ขอทำไม่มาได้นี่ไง อ้าวสวัสดีครับป๋า
พอดี
ป๋าแม่งได้ของเลย
ป๋าโคตรดวงดีอะป๋า
อืม
ลุงขอทานมา
อืม
แล้วมึงได้ของ
อืม
ก็จน
มึงได้มาติดคริสตัลเหรอปะ
เออ
โคตรแย่
ประตูโดเรมอน
แย่ของมึงใช่ไหม
มาอีกแก
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวแย่
มาอีกแก
บิ๊กบัคใช่ไหม
แน่ๆใช่ไหมเอ่ย
ของเยอะนักนะมึงเอานี่ไปแดก
ไหนๆกาแฟอยู่ในป่าใช่ไหม
อันนี้ไปแดกใช่อยู่ในป่า
ในโต
บิ๊กบัค
บิ๊กบัค
<laughs> เรียบร้อย
ในโตอยู่ที่ไอช็อปนี่หว่าเนาะ
นั่นตัวอยู่ที่กูใช่ก็ยังไม่บึ้มอยู่ดีไม่รู้ทำไมกูถือดีๆเนาะอะไรเงี้ยไม่บึ้มไม่บ้งไม่บึ้มไม่ตกไม่แตกอะไรเลย
ระเบิดเวลา
เออ
ไม่บงไม่บึ้มไม่แมวอะไรเลย
ใช่แทร็ปเอาเลยพี่
มันเหลือ
มันสุ่มใช่ไหมสุ่มที่วางใช่ไหม
มันวางตรงที่กูยืนเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
แต่มันสุ่มสถานะตอนนั้นจำได้ว่ากูไปวางบนจุดเมืองไงใครไม่รู้ไปเหยียบ
จะ จำไว้แล้วกันว่าจะไม่มาตรงนี้ อ่ะฮะ
โคตรเงิบอ่ะ
มาแล้วใช่ครับผม
อารมณ์แบบ กูวางกันไป3แมปแล้วพวก
อับดุย
<laughs> โอ
โอ้โห
้ 90,000 เค จะ
พัก
60 กว่าบาทเอาแล้วเลยไม่60 บาทให้ไม่
พี่ให้ผมว่า 90,000
ให้กูตั้ง90,000
สุดตีน
สุดตีนอ่ะเย็ดเค ยังเข้านี่ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ป๋าไปตีบอสแดงดิ
เศร้าใจอ่ะ
จะได้เนื้อเรื่องจะได้เดินหน่อยเดี๋ยวเด็ก
นินจาเนี่ยนะ
นั่นแหละตีเลย
1 2 3 4 5 6
กูไม่ใช่คนเปรี้ยวเหมือนมึง
เกินอยู่ดี
ตีหน่อยนะ
ถ้าเปรี้ยว
เอานี่แล้วกัน
เนื้อเรื่องจะได้เดินไม่เจออะไรเลย
ถ้าเปรี้ยว
ไม่เจออะไรเลยเว้ยอะไรวะอยู่ดีมาเกมเป็นอะไรเนี่ย
ถ้าเปรี้ยวเหมือนมึงก็ตายดิ
เกมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ทุกคนเจออีเวนต์หมดเลยอ้าวจ่าย
อ้าว 800เอาไปเถอะเอาไปเถอะมา try
มีตั้ง 190,000โอ้
3 4 5 6ถ้าไม่ได้มันจะพูดยังไงนะบอกตรงตอนนี้ เฮ้ย
ไม่พูดเลยไม่รู้จะพูดไงไม่ต้องพูดเลย ชีวิตคนเราก็อย่างนี้แหละ
ซีดอุ้ย
ซีอุยซีอุย
ตั้งแต่หมุนมาไม่เคยได้ศูนย์
แล้วมึงพากูมาเข้าดันเนี่ยนะ
เนี่ยป๋าได้มาติดคริสตัลแล้วป๋า
ป๋าออกเลยปฏิทินเลยก็ได้ของฟรี
ออกเลยใช้ปฏิทินกันออก
ของฟรีเยอะแล้วฟิววาร์ปไปเลยค่ะ
ไม่อะ
โอ้ไอสัตว์ฉลาดอย่างนี้ อ๋อมึงซื้อมากันอย่างนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
ไม่ได้ซื้อกูได้นานแล้ว
วินครับอย่าทับหมอนครับ
เอ๊
รีวิวกูไอ้สัส
<laughs> กูบอกแล้วว่าให้รีบใช้
ไอฟิววาร์ปอะไรเนี่ยกูไม่เคยซื้อเขาแต่กูได้มาจากไหนกูยังไม่รู้เลย
เนี่ยรีไววอลกูไอ้เหี้ยกูต้องรีบไปขายแล้วล่ะ
มันจะไม่ได้เข้าคอยดู <laughs> เลยนะมาแล้ว
วนอยู่ที่เดิม
ลาก่อนครับท่าน
ลาก่อยอะ
ลาครับลาก่อนครับรีวิวท่านขอลาละ กลับมาที่เดิมด้วยนะ
แม่งแดกของดีตลอดเลย
อารมณ์แบบเนี่ยตั้งใจว่าจะไปฝึกตนในที่ลับสุดท้ายไม่ได้ฝึกเลยเจอแต่มันผจญ
งานผจญเยอะชีวิตมันลำบากนี่แหละกาแฟเราเข้าใจนายเหมือนเราเมื่อกี้แหละกดได้0 3 4 5 ปิ้วก็โดนอยู่ดีเอื้อ101
โน่ถูกด้วย สวีทอัพ
เพิ่ม speed up
มึงจะเร็วไปไหนวะ
ก็โดนตีเหมือนเดิมอยู่ดี <laughs> ตีครับ
ถ้าแม่งหลบได้กูขำ
ย่อเรียบร้อย
คือแม่งไม่ซื้อเวทโจมตีอะไรเลยไม่ซื้อเวทป้องกันเลย
มึงดูเดี๋ยวว่ามันโง่ขนาดไหนแม่งเอ็มเมจิกขนาดนั้นน่ะ
<laughs> บอกว่าพี่ก็ไม่กันมันจะไม่ขายไหมใช่ไหม
ค่าอินแม่งต่ำพี่อ่ะ
ลืมใช้สนีคินอีกแล้ว
จะใช้ทำไมวะงั้นก็ตีมตายอยู่แล้ว
คืออะไรเนี่ยป่า
คืออยากลอง
มันออกมาได้จริงเหรอวะ
ไปลองกับบอสมึงลองกับบอสดูเนี่ยมาช่วยตีกูตีบอสเดี๋ยวมึงลองเลย
พอได้จริงๆด้วยสุดยอดไปเลยป่า
เอาไม่เคยใช้ฟิลวาร์ปเหรอ
มึงกูยังแนะนำให้มึงใช้เลยวิน
แนะนำด้วย
รอบที่แล้วอ่ะมึงใช้อยู่
โอ้พวกมึงจะเสียงเบาไป
สาม
2 สปีดได้3นี่คืออะไรวะ
เนี่ย
กูก็งงเหมือนกันนะ
เสียงพี่เกตพี่เสียงพี่เกตพี่วินเบาไปป่ะน้องถามหน่อยพี่ไม่รู้เพราะว่าน้องฟังอยู่พี่ไม่ได้ฟังเสียงบอก
ค่อนข้างเบาอยู่นะ
ใช่เพราะว่าอันนั้นไม่ค่อยขึ้นเลยอย่างน้อยคือถ้าดังมันต้องขึ้นประมาณสักตอนนี้เส้นสุดท้ายของไมค์ของกูเนี่ยถึงจะเรียกว่าดังไอ้ของไอ้ป๋าไอ้บินอยู่ประมาณตรงนี้ครึ่งหนึ่ง
อ่า
เสียงพี่บินพี่เกตจะเบาหน่อยนะขออภัยน้องนะครับผม นินจาเทคลัชนะนินจาด้วยนะ
เท่เหรอนินจาเท่เหรอ
ทรงผมอะ
อ๋อ
<laughs> ทรงผม
เห็นไหมมา
นึกว่าทั้งตัวคนเล่น
อ๋อ
ทรงสาสกิดแม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยบอกแม่แม่นั่นทรงเหี้ยอะไรอะไรเงี้ย
มึง ซุปเปอร์เคิร์ดด้วย
จ้ามันตายก่อนมั้งเอาไม่ตายด้วยเยเค
มันส่งตัวได้
ฮิว มันฮิว stat ตัวเองเฉย
อ๋อ
แล้วกูจะเอาไงดีวะไม่อยาก หายแกกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
ลงไอ้นั่นไหมล่ะ
<laughs> เข้านี่ก็ได้จริงๆงั้นกูให้ตัวนี้ป่าให้ป่าจัดการกูเข้านี่แล้วกันกูไปผจญโชคชะตากรรมก่อนละบ๊ายบาย เบื่อนะบางทีแบบว่า รู้สึกว่าไม่ใช่วันของกูอีกแล้วอะไรเงี้ย
มันแดกเร็วว่ากูแน่เลยถ้าตายไป
สวัสดีครับผมสวัสดีน้องน้อง
ของป่าแม่งเต็มเต็มแล้วเต็มอีกอะ
เค ค่ะอลอรี่สวัสดีครับผมนะ
ก็ไม่เชิงว่า
นินจาลักหมี
super spinner
ซูเปอร์สปินเนอร์
ป่าได้ซุปเปอร์ป่าได้ของดีจังวะ เอาไปวะ
เหี้ย
ดีแล้ว
แดกอะไรกูอีก
ม็อบ
โตม็อบ
แดกม็อบไปก่อนแดกม็อบไปก่อนยังให้โอกาสมึงอยู่ยังให้โอกาสมึงอยู่ มึงยังมีโอกาสอยู่
เลิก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 วันนี้กูไม่ใช่ดวงวันนี้รู้สึกทุกคนจะซวยหมดยกเว้นป๋าว่ะ
มาแล้ว
นั่นสินะ
Oh, why, hello there.
<laughs> ฮัลโหลเด
ขายหมด
อ๋อน้องเอ็กซ่าบอกเสียงเบานิดนึงพยายามพูดดังๆนะพวกเอง
มีอะไรขายหมด
โอ๊ยป๋าพูดดังๆดิ
ด
เออั
งๆ
เออดัง
ป๋ามันเรียกมานั่งใกล้ๆบินหน่อย
คุณต้องการมุกนี้ใช่ไหม
ๆจ้ะ
เออ
ขอบคุณที่บอก
บอกเลย
บอกเลย
ขายเป็น pickpocket อ่ะ
นะครับผม อย่าลืมนะของขวัญจะกดได้นะครับผมกดของขวัญได้นะครับผมถ้ายังชอบถ้าอยากดูต่ออยากดูเกมอะไรอะไรเงี้ย
ทำไมกูต้องขาย pickpocket ด้วยในเมื่อใช้
วันพรุ่งนี้เนี่ยบอกได้
pickpocket ในการล่อให้มอนกันเวทซะ แล้วกูจะได้ตีอย่างนิ่งๆ
พี่เบนแต่งเหมือนชนเผ่าโบราณเลย เรื่องอะไรวะชนเผ่าโบราณอันนี้เหรอ ใส่มงกุฎอะไรเงี้ยไอ
ไอ NPC อ่ะ
ฮะ
NPC ป่ะ
เออมั้ง
ทำไมโล่มันเท่จังวะกูอยากหามาใส่บ้าง
โคตรเหี้ย
<laughs> แต่จะตายแล้วพี่บิน
จะตายแล้วพี่เอ้ย
เคาน์เตอร์อ้อ defense ไว้รอด
มึงยังจะเคาน์เตอร์กูอีกเหรอ ให้กูรอด
อ้อ
เกิดมันหลบได้ที่กูขำ
กูก็เสียวอยู่เหมือนกันนะ
เป็นซอมบี้ที่มี
800
step มาก
แต่ซอมบี้โยกหลบอะไรเงี้ย
สงสัย สงสัยฟังเพลงของ
โอ้รอดรอดแล้วกูยัดแค่
อะไรวะ นั่นมากไปหน่อยไมเคิลแจ็คสันป่ะ
อ๋อใช่ไอทิวเลอร์
ที่เพลงซอมบี้อ่ะ เออนั่นแหละ
อีฮีใช่ไหม
เออ
เออ
I got the dealer dealer night ของกิกกี้กดให้อีกแล้วขอบคุณครับผมสุดยอดเลยนะน้องคนอื่นก็กดได้นะครับผม
จักระ
เนี่ยนารูโตะเลยนะเว้ยจากการเนี่ย
พรุ่งนี้จะปะดอกมาได้ไหม
อะไรวะ
ชาคระ
น้องเจมส์เทพบอก
โอ้ชักครับ
เดี๋ยว
เพิ่มมาแท็กกับ
เพิ่มแท็กชีวิตจริง 50%
จบเดี๋ยวตอนจบไลฟ์เดี๋ยวพี่ถามอีกทีแล้วกันน้องนะเพราะว่าพี่อยากจะถามน้องๆที่ให้ของขวัญมากกว่า
เดี๋ยว
เอ้า
แบบบางทีเขาอุตส่าห์กดให้ตั้ง
ไหนวะ
เกือบแสนเนี่ยพี่ก็โอ้โหนะ
มาละ
เดี๋ยวนะแล้วกูจะไปไหนวะจะว่าไปขึ้นไปนู่นเลยแล้วกัน
ก็ขึ้นไปได้เรื่อย
ก็มีของขายเหมือนกันแหละ
ยังไม่ต้องขึ้นไปชั้นต่อไป
ๆรู้ได้ไงป่ะ
ใช่
นั่นก็แน่นอนว่าเต่าแน่นอนยิงเต่าไปแล้วกันไหนๆก็ไม่มีอะไรละ
ไนโตรยังอยู่
ยังอยู่อ่ะมันบึ้มกูก็กลับอ่ะแค่นั้นแหละ
พักม่วงเฮ้ยแต่รู้สึกตอนกาแฟมันโดนบึ้มมันไม่ตายนะ
นั่นสินะ
แต่เลือดลดเยอะเหมือนกัน
โอ้ไปพอดีเป๊ะเลย
แล้วกูจะสู้ได้เปล่าวะจะว่าไป
พอๆกัน
ไม่รู้
น่าจะได้อยู่ได้อยู่
พอๆกัน
พอแล้วนอกว่าป่ะหรือว่าเยอะกว่า
ไม่มึงไม่ใช่กาแฟที่แบบไปอยู่ในถ้ำแล้วตายเดียว
เฮ้ยกูยังไม่ตายหมาเลย
แค่ระทดใช่ไหม
รันทด
แค่มีแค่อะไรวะ
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเท่าไหร่
เขาเรียกว่า มี competitive นิดนึงอะ
เข้าไปที่
มึงจะจริตไปไหนวะบอกภาษาไทยก็ได้
โคตรดัดจริต
คือไม่อยากต่อยถีบเอาว่างั้นใช่ไหมอะไรเงี้ย super spinner ไปเลยใช้ได้ตั้ง 3-4 turn ป๋ากดรัวๆไปเลยอยากไปไหนก็ไป
ไปตีบอสแดงเนื้อเรื่องจะได้เดิน
ตีตัวล่างก็ได้ เนี่ยตัวล่างที่กูให้มึงแล้วเนี่ยมึงไปเถอะอะไรเงี้ย
เกโก
เกรกู
เกโกเกล
เกรกู
เกล
เกรกู
ตัวไอ้สไลด์สีเทาอ่ะ
เออ
กรูมันคือไอ้พวกสไลด์พวกน้ำเมือกอ่ะกรูอ่ะ
จัดเลยป้า
สีแดงตีเลยตีเลยตีเลย
นินจาซัดเลยป๋า stat แม่งแพ้ทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย
ยกเว้นเมฆ
ยูเวนเวทใช่
เวทใส่มันดิเวทมึงเยอะกว่ามัน2
ป๋าเพราะ
เท่า
ป๋ามันเป็น stat กลางเลยไงมันจะเก่งทุกมันจะ stat กลางตีแรงกันเยอะ
กูจะไป
เวทใช้ได้อะไรเงี้ย
อารมณ์ประมาณตอนแรกกูจะไปเดี่ยวไงแต่ตอนนี้กูเป็นสายกลาง
มึงจะวนหลายรอบทำไมเนี่ย
มันต้องวนแล้วป๋ากูไม่อยู่มึงเข้าตีกูรอรัดช็อตไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
3 รอบแล้วขึ้นเมนเลยใช่ไหม ไม่ต้องห่วงกูรอ last shot อยู่นั่นหรอก
ไม่ใช่รีวิวด้วยนะแหมพี่ก็
เลอร์อินเงพอ
Power Poke เป็นอะไรวะ
ฮะ power poke ก็จิ้มทีนึงอะมั้งเต็มที่อะไรเงี้ย attack จ้าเข้าไปหนึ่งที
เต็มเต็ม
200
โอ้เหลือเฟือฝาเหลือเฟือ
ก็ถ้ากันถูกเลือกก็สู้ได้นะ
มีเอ็มการ DX ด้วย
เอ็มการ DX ขั้น
DX เลยนะ
ไม่
สุดยอดด้วย
เว้ย
ไม่ plus นะ DX ด้วย
DX เลยทีเดียว กันโอ้กันธรรมดา
โง่แท้ โง่
เรียบร้อย ยังไม่ตายยังไม่ตาย 40โอ้
ไม่ตาย 43
give up ซะเถอะปะ
โอ้
ท่านมีโอกาสแล้วท่าน
มีบักไปแล้ว
give up เถอะ ท่านยอมแพ้เถอะ
โอ
สตีน้
สตรีม
สตีนอะ
สตีนจริงๆอ่ะ
ทำไมบอสนินจาเก่งกว่าพี่กาแฟจัง <laughs>
<laughs> นินจาตัวนู้นเก่งกว่าตัวนี้เยอะ
โอ้ของแน่นอนแล้ว
ถูกต้อง
ซัปเปอร์เหรอ
ฝ่ายนู้นมันเก่งที่หมายเลย กีเซอร์นี่กันไหมไอตัวที่เราตีในดราก้อนคาวอ่ะ
เอเซอร์ เออ
ไอ้นี่ไม่ปล่อยบีม
ตายแน่ๆ ปล่อยบีมอ่ะมึงตายแน่แซปเปอร์
แน่ๆบีม นั่นไงบีมจริงๆด้วย
มึงกันถูกด้วยเหรอ ปิ้ว
เปรี้ยง
คือรู้สึกว่ากาดมึงห่วยมากนะกาแฟ
ใช่กาเวทมึงห่วยมาก
มึงไปหาซื้อกาดใหม่เถอะ
ไม่คือมันก็กาดได้แต่เพราะว่า magic มันต่ำไงมันเลยก็เนี่ยโดนเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จุกอะ Take this โจครึ่งหลอด ว่าฟันธรรมดาแรงตายนะ
นั่นสิความธรรมดาดีอะ ยังไง
สายไปแล้วกาแฟเตรียมตัวตายรอบหน้ากีเซอร์ยิงเวทมึงแน่นอน
ยังไง stat มึง สวยกว่าอยู่แล้วโอ้โห อะไรวะ
เนี่ยลงมาแจมกูเนี่ย
บอกแล้ว competitive นิดนึง
ขนาดกูอ่ะมันยังขนาดนั้นอ่ะมึงจะรอดป่ะกูว่าน่าจะรอดอยู่นะ
เออ
รอดอยู่ คือกูไปไม่ถึงไงกูเดี๋ยวกูใช้สี่สปินยัดไปรอบหน้าปะ
มั่นใจว่าตีได้
มั่นใจ
มั่นใจว่าตาย
มั่นใจว่ากูโดนตี
เหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนเขาก่อนที่พี่กูที่ตีกับลิโก้จูเนียร์วินมาถึงสวัสดีครับช็อปเปอร์แล้วก็โดนตีตาย
สาด <laughs> วันนี้เขาจะเปิดแอร์
มึงมาทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
ทักทายหนึ่งที
เย่กูอยู่ไหนแล้วเนี่ยกูอยู่ไหนของกูแล้วเนี่ย
ชั้นสอง
มีอะไรบ้าง โอ้โหทางแม่งโคตรคดเคี้ยว มีกล่องทองด้วย
เฮ้ยนั่นนั่นซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนซ้ายขึ้นไป
ร้านค้า
ร้านค้าโอ้โห
หน้า
item ว่ะ
แย่ว่ะ
ต้องขึ้นไปอีก
อือฮึ
ขึ้นไปอีกเหรอ
มันจะขึ้นไปถึงไหนเนี่ยแต่โอ้โหของสารของก็ธรรมดานี่มันมี trap ด้วย กูซื้อ trap แล้ววางเล่นรัวๆเลยดีไหมอะไรเงี้ย
ใครมาเหยียบทีก็เสียวใช่ไหม
เออต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหมอ๋อต้องเลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวขวาจะไปเจอกล่องทอง ถ้าเลี้ยวซ้ายจะขึ้นชั้นต่อไป
อ่าฮะ
กูก้อนกูเลี้ยวขวาก่อนสักรอบแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเลี้ยวซ้าย โอเค ไม่อยากยิงสปินเพราะว่าเสียดายเก็บไว้ออกบ้างเก็บไว้กลับดีกว่าเดินอ๋อโอเค
ป่ะ
<laughs> ไม่ไปไหนไกลเลย
โอ
ย่างทีละก้าว
้
ในการรู้สึกตัวคุ้นว่ะ
เฮ้ยเอาจริงดิ
ถึงเลย
อ๋อตัวที่กูสู้เมื่อกี้
ตัวที่กูตายเมื่อกี้
เอาจริงดิ
ตัวที่วินเปรี้ยวเมื่อกี้เวทใส่แม่งเลย
เอาจริงดิ กันถูกเปล่าถูกด้วย seal magic กูแล้ว
เออ
จริงดิอ๋อฮะ
มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง
รู้แต่
โอ้เหลือเฟือ
โหถ้ามันยิง curse จะทำไงเนี่ย
เหมือนกูเลย
แล้วตาหน้าเคือซ้ำใช่ไหม
อารมณ์แบบเหมือนกูเลย
ฮาวด้วย
บ้าอะไร
มันเพิ่มพลังโจมตีมันไง
หาวอ่ะ
เอาไม่ใช่ดีกว่ารถของกูนี่หว่าเอากูเอาเฟร
โลกันดั้มอีกแล้ว
ทุกคนมีโลกกันดั้มหมดเลยอ่ะ
เออเป็นไงโลกกันดั้มนะเว้ยเออ
โยน เฮ้ยกูไม่มีไม่เหรอ
ไอเนี่ยจะเป็นเมตา เหลือเฟือปลาเหลือเฟือ
เดี๋ยวเฟือนี่กูตายเลย
เลือดยังน้ำเงินอยู่เลย
เฟือเหลือเฟือหมด
ตาหน้าไม่น่ารอด มีสวนดอกไม้ด้วยใช่น้องพี่จะมาดูดอกไม้อะไรเงี้ยชมจันทร์
แม่งค่อยๆแจ๊ะค่อยๆแจ๊ะ
แล้วก็จิ้มป๋าเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยไหนก็จะตายแล้วอ่ะ
โอ้โหค่อยๆจิ้ม
โอ้โห
after burn เลยป๋า
นะ
มันคืออะไร after burn
ไม่รู้
นั่นดิอยากรู้ว่าปะ
กดดู
นั่นดิ เผื่อเป็นตัวพลิกเกมนะเว้ยป๋า
อารมณ์แบบอยากกดสไตล์จะตายห่าแต่มึงอัพ afterburn คืออะไรวะ
<laughs> กด L1 ไงกด L1 ก่อนกด L1 มัน information อะไรหรือเปล่า ไม่บอกด้วยนะอ๋อ
ไม่บอกด้วยว่า afterburn
อ่ะฮะ
After Burn ดับซุปเปอร์เผาอะไรอย่างงี้เปล่า
อ๋อ แต่คือยังไงเราก็
After Burn อาจจะเป็นไพ่ตายที่เหมือนตัวเอกในละครน่ะ
เออเป็นท่าลับใช่ไหมอะไรเงี้ย
จัดเลยปัง
After Burn
คือพวกมึงเชียร์อย่างเงี้ย
ตาหน้ามึงมีรีไว้
ไม่ต้องบอกว่าพวกมึง
ตาหน้ามึงมีรีวิวมึงสามารถดูได้ รอบนี้เป็นคิวของมึงแล้ว
กูกดสไตล์ให้ตายเลยดีกว่ามั้ง
After Burn รีวิวมึงจะเอาให้บิ๊กบักแดกเอาแล้วเข้า
กูไม่มีบั๊กแล้วกูยอมตาย
สไตล์ defense ตายขึ้นมาแล้วกูขำ
ได้
หลบได้อะนินจา
กิ้ง อ๋อโอ
ตายไวเนี่ยโคตรแรง
้ โหดสัตว์
เขาอยากรู้นะป๋า afterburn คืออะไร
ใจหนึ่งก็อยากปลดหนี้อ่ะเข้าใจป่ะ
ตอนต่อไปพี่กาแฟจะรอดหรือเปล่าทอรีกันแสงแป๊บแท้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 
150,000ว่ะ
150,000
เหลือแดกจริง
อ่ะฮะแล้วทุกคนก็ให้ของขวัญ ชาดาได้
90,000 follower
90,000 จากทุกคันทุกคนป่าแม่งรวยแล้วอะ
90,000อ่ะ
รวยเหรอ
ป่าแม่งคนที่หนึ่งแทนกูเลยมั้งเนี่ยกูว่า
แหม่ไม่น่าใช่
เมืองมึงเท่ากูเลยไม่ใช่เหรอ
เหลือ700เนี่ยกูมีอยู่700เนี่ย
salary ไม่เหรอมัน salary มันเป็นค่าเงินเดือน
เหรอ
เออเงินเดือนอ่ะป๋าแถมได้โบนัสอีก
เออ
เงินเดือนรายอาทิตย์นะ
เนี่ย number เนี่ย number อ๋อป่าน้อยกูสองเมืองเองสองเมืองเองอ่ะ ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะแต่ห่างกันแค่ไม่กี่ล้านอ่ะ
อืม
เนี่ยต่างกันแล้วแต่ไอ้ข้างล่างนี่แบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ข้างล่างนี่คือ
กูไม่อยู่ในกรอบไรสัตว์
ยิ่งไอวินเนี่ยแบบคือแบบเป็นเส้นกรอบล่างอ่ะ
ใช่
กูจะบ้าตาย
<laughs> ใครไปดูโรงก่อนหน้านี้น่าติดตามใครไปดูโรงไม่รู้
ไอวินมั้ง
กูเนี่ยแหละ
ล่างสุดไอวิน
แล้วเมืองเข้าเมืองกูด้วยนะแหม นินจาแก
นินจา
นินจานินจา
นินจานินจา ไอ้เหี้ยเนี่ยจะดูลง
เนี่ยไอ้เมื่อกี้ฟันธรรมดาก็ตายแล้วแม่งอยากกดท่าไอ้สัตว์
นั่น เออ
เหมือนป๋าเมื่อกี้ป๋าแม่งเนี่ยเรียบร้อยลาละลาละลาละถ้ามันไม่เพิ่มเลือดนะถ้ามันเพิ่มเลือดก็รอดไป แอตแทกด้วยนะ
บัวบัวเลยดังบัวเลย
ลอย ลอย
โอ้
ชีวิตละทันที
ชีวิตละ
น้องแม่งเปิดเพลงได้โดนมาก
โดนอ่ะเรียบร้อย ปาเก็ตปลดหนี้แล้ว เรียบร้อยบ๊ายบายกาแฟไปดูเรื่องอะไรกาแฟ
ไม่รู้
เอ็ดออฟปูตอน3
เตะอัพบูตอนสามีกันมันต้องอีฟินอะไรนะไอ
สปอนบ็อก
สปอบ๊อบสแควร์แพนละเออ แม่ หรือไปดูอะไรนะไออะไรนะซินซูโก้อะเขาไม่จ่ายค่าตัวดาราอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องกันเลยทีเดียว
อ๋อ
RIP พี่กาแฟ <laughs> Let in peace
Let it go
Let it go Let it go นี่แหละฟันทีเดียวก็ตายแล้วมึงเสร็จไปจิ้มมันครึ่งหลอดไม่ใช่อะไรไม่รู้
ตีบอสเลยตีบอสเลย
ตีออกต่อไป
บอสเลยบอสเลย
แมว
ตีเลยตี ต้องไปตี
กูจะเลยไปไหนว่าป๋า
เลยไปเนี่ย
เกาะนี้เป็นของป่าจริงอันนี้กูไปอยู่ในถ้ำแล้วกูโคตรลำบากลำบนเลย
ถ้ากู teleport มันจะตายเพราะว่าป๋า
ตาย
ชัวร์
เออ
ถ้าไม่ตาย
ก็ไม่ตาย
<laughs>
กูผิดตรงไหนถ้าไม่ตายก็ไม่ตาย
ก็จริงนะก็ไม่ตายนะอ๋อน่อ
เกือบแล้วไอ้เก็ตแม่ง
ลมยักษ์เรียบร้อย แม่
มึงอ่ะต้องหัดใจเชื่อตัวเองมั่ง มันเชื่อคำคนอื่นพูดมันเป็นไงมึงเป๋
อ๋อน้องถามเรื่องที่ว่าเล่นบน
กู
PC แล้วกระตุกครับ Emulator
เอ๊ะอะไรวะ
เพราะ Emulator ไม่ทำมาเพื่อการเล่นอยู่แล้ว
บัตร fail อ๋อมี fail ด้วยเว้ย
ใช่มีเฟล
ถ้า fail ก็ลดก็ attack จะลดลงครึ่งหนึ่งอะ
โคตรเหี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าโชคดีติดก็จะบวกขึ้น200คือคูณ2ถ้า fail ก็ลดลงครึ่งหนึ่งถ้าได้ก็คูณ2ตีโคตรแรง
คูณสองก็ 50%
ก็ถ้ามึงกดติดคูณ2ก็จะพันตีก็200กว่า
ไม่เอา <laughs> ไม่เสี่ยง
กูยังเอาเฟลอยู่เลยเนี่ยตอนนี้
กลัวนะฮะ
ยังกลัวอยู่นะคะ
กับการกอยที่ เปิดด้วย
กันไว้ก่อนแล้วกันยิง
ตาคอย
curse ด้วย
เพิร์ด
เฮ้ยกูไม่ตายเหรอกูยิงเอาเฟลอยู่ด้วย เฮ้ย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 
คือมึงโดนทุกอย่างไนโตรเคิร์ด
เออมาแม่งให้หมดอะ ให้กูฟันเถอะ <laughs> ดีมาก
มาเลยเอ๋
<laughs> โอ้โห
มันบอกกูติดให้มันติดสถานะกูไปแหละ
แต่นี่คือถ้าเกิดกูเดินต่อไปเท่ากับกูตีบอสเรื่อยๆเลยนี่จะว่าไปเนี่ย4 spin เลยทีเดียว up เลยทีเดียว
เปรียงเดียวอัพ
เอา defense ไม่ต้องแล้วมั้ง เอาเวท เอาเวทกับ defense ก็ได้ตามนั้นแหละ skill get play
หืม
recovery half HP แล้วก็ลบ curse
โอ้
ลดเพิ่มมาได้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ลบ curse ว่าคุ้มกว่านะเพราะยังไงกูก็ไม่ใช้อยู่แล้วกูเอานี้ดีกว่า ก็ดีก็ดีก็ดี
ตีมอนแล้วกด X เลย